สวัสดีครับผม วันนี้ผมอยู่งานแข่งเรือนานาชาตินะครับ อยู่ที่หาดแหลมแม่พิมพ์ ตอนนี้งานได้ล่มนะครับ มีแม่ค้าเขาร้องเรียนมาว่ามีผลกระทบต่อการขายของ งานได้ล่มไม่จบตามที่บอกนะครับ ผมก็สอบเรียนถามพี่นะครับ ว่ามีผลกระทบทางไหนอะไรไหมครับ
ก็เดือดร้อนหน่อยครับ เดินทางไกลครับ มาสามร้อยกิโลครับ
มีค่าใช้จ่ายมาใช่ไหมครับ เราไม่ได้อะไร
ยังไม่ยังไม่ได้ทุนเลย
ขอบคุณมากครับ มีผลกระทบอะไรกับงานไหมครับ
ผมเหรอ
ครับ
ผมตั้งใจจะยกอยู่แล้วครับ
โห มัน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 แน่นอก มันทั้งมันรวมสมมติเป็นไฟ ไฟด้วยมีปัญหาเรื่องไฟด้วย
เป็นอะไรถึงล่มครับงานนี้เป็นอะไรถึงล่มครับ
ไฟดับครับ
ไฟดับ
มีผลกระทบกับแม่ค้าหมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ไฟค้าก็หมด ก็ไม่ได้ขายกันเลยวันเนี้ย
แล้วก็มันมีผลกระทบกับการดำเนินการขายหรือว่ายังไงมันไม่มี
ก็พ่อค้าแม่ค้าเขาก็เตรียมขายของเนี่ยแหละของเขิงก็เตรียมขายบางสุดก็ไม่ได้ขาย
ลงทุนมาแล้วใช่ไหมครับ
ของก็ต้องต้องเหลือกลับไปก็ต้องทิ้ง
ขอบคุณมากครับ
อืม
อันนี้ผมมาที่งานแข่งเรือนานาชาติอยู่ที่แหลมแม่พิมพ์นะครับ
ปวด
งานแข่งเรือนานาชาติแหลมแม่พิมพ์นะครับ ตั้งแต่วันที่ 21 พฤศจิกาถึง 29 นะครับ พฤศจิกา 2567 มีผลกระทบกันหมดครับแม่ค้าได้ร้องเรียนไปทางศูนย์ข่าวภาคตะวันออกผมนะครับนี่ครับ แม่ค้าที่ลงทุนมา คุณพี่ครับ มีผลกระทบอะไรไหมครับ เนี่ย
อ๋อไม่กระทบหรอกเต็มเต็มเต็มพิกัด
เต็มที่กัดใช่ไหมครับ
ไม่กระทบ
งานมาล่มแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ล่มแล้ว
พอดีมีคนแจ้งไปทางข่าวครับระยองก็เลยเขาให้มาว่ามีผลกระทบมีผลกระทบอะไรไหมครับเจ๊
กระทบสิเพราะเราสั่งของมาลงแล้วเราขายไม่ได้ไง ไม่มีไฟ
ของสดเนาะ
ของสด
ไม่มีไฟใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ไม่มีไฟพอไม่มีไฟเราก็ทำอะไรไม่ได้เลยนี่มืดไปหมดเลยเนี่ย
แล้วลงทุนมาแล้วนะครับเนาะ
ใช่เนี่ยร้านนั้นน่ะเสียหายมาก ร้าน
มีผลกระทบมากเลยทีนี้
ของ มากเลย
ยกเก็บกลับกันหมดเลยใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็ทยอยเก็บกัน แล้วเขาไม่บอกล่วงหน้าว่า วันนี้ไม่ให้ขายอะไรเขาก็ไม่บอกอยู่ๆเขาก็ตัดไฟเราไปเฉยเลย
แล้วทั้งหมดได้ขายได้กี่วันครับ
ขายมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ ขายไปสี่วันแล้วมั้งสี่วันห้าวัน
กำหนดคืองานยังไม่ครบใช่ไหมครับ
ยังไม่ครบค่ะงานหมดวันที่ยี่สิบเก้า
แม่ค้าลงทุนซื้อของมาเนาะครับเนาะของสด ขอบคุณมากนะครับ
ร้านขนมจีนนะเสียหายมากเลยนะ
ครับครับ แม่ค้า เสียหาย นี่ใช่ร้านขนมจีนไหมครับใช่ร้านขนมจีนไหมครับเนี่ย เห็นเขาบอกมาว่ามีผลกระทบของเสียหายนะครับ โดนงานโดนยกแล้วครับ งานแข่งเรือ ประจำปีนานาชาติของแหลมแม่พิมพ์ แม่ค้ามีผลกระทบได้ร้องเรียนไปครับ
ในหม้อต้องทิ้ง
นี่ลงทุนซื้อของไปแล้วแล้วไม่ได้ขายใช่ไหมครับ
เนี่ยค่ะพี่เต็มหม้อเลยพี่เนี่ย
ใช่ค่ะพี่ขายจ้า เต็มหม้อเลยเนี่ยร้านหนูตั้งแต่ตู้เตี๋ยวเรือ
มีมีไฟฉายไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไปยันขาหมูก๋วยจั๊บอะจ้ะ
เนี่ยเต็มหม้อเป๊ะๆเลยพี่
ต้มของขายหมดเลย
นี่ร้านค้าได้ร้องเรียนนะครับว่า
เสร็จแล้วไฟมันไม่มีไง
เนี่ยเต็มไหมพี่
นี่ไง
ไฟนี่ครับทำของมาแล้วไม่ได้ขาย
ถ้าไฟมีมันก็จบ
แล้วทางเจ้าของงานเขาได้รับผิดชอบอะไรไหมครับ
ปัญหามันอยู่ที่ไฟ
อ่ะยังเคลียร์กันอยู่พี่
ทำของมาไม่ใช่น้อยๆนะครับเนาะดูดิ
ขาหมูแปดขา อันนี้เดี๋ยวหนูจะไปสาดกลางถนนนะพี่นะ เดี๋ยวรอเวลาแป๊บนะ
ครับ
เพราะมันยังมา
เพราะว่ามันเก็บกลับ
ผม
ไม่ครบทุกช่อง
ไม่ได้มันเสียเราไม่มีงานต่อไง
ใช่ใช่ครับ ตรงนี้เข้าใจครับ นี่คือแล้วไม่มีใครมาบอกว่าไฟจะดับจะอะไรไม่มี
ไม่มีไม่มีใครบอกเลย เราก็นึกว่าทำไฟอยู่ ปรับระบบอะไรอยู่ จนมืดและเริ่มมืดแล้วถึงได้รู้ว่า อ๋อ เขาตัดไฟว่ะ งานล่ม
โอเค ขอบคุณมากครับ
จ้ะพี่